ที่สนามเฮลิคอปเตอร์สุพรรณบุรีอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายาองคมนตรีไปติดตามการเกิดวาตภัยในพื้นที่ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานสรุปสถานการณ์และการให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎร จากนั้นองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน 1,084 ชุด มอบแก่ผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีในอำเภอ 10 อำเภอ และตัวแทนผู้ประสบวาตภัย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎร รวมทั้งตรวจเยี่ยมหน่วยแพทย์และแจกอาหารพระราชทาน กับลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัย 3 คน ในพื้นที่ตำบลสนามชัยอำเภอเมือง อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งทั้งนี้วันที่ 25 เมษายน ถึง 22 พฤษภาคม 2567 จังหวัดสุพรรณบุรีเกิดเหตุวาตภัยจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงและลมใต้กำลังปานกลางพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมภาคกลางเกิดฝนตกและลมกระโชกแรงเป็นบริเวณกว้างทำให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายใน 2 เทศบาลเมือง 75 ตำบล 16 ชุมชน 259 หมู่บ้าน รวม 1,084 ครัวเรือน